โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderzz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Altered Beast กันนะฮะ มันเป็นเกม fan-made สั้นๆ ของ Altered Beast ฉบับเก่าของ Sega ฮะ คือไอฉบับเก่าเนี่ย มันจะไม่มีในส่วนของท่าไม้ตาย แล้วก็มันจะปรับปรุงบอสแล้วก็อะไรใหม่ๆด้วยนะฮะ คือเกมมันยากขึ้นแต่ว่าเราก็เก่งขึ้น มา มันเป็นเกมสั้นๆแหละแค่ 5 ด่านจบ เรามาเล่นมันๆกันดีกว่า เกมนี้ได้ขึ้นชื่อเรื่องของความเฮนชิน ร่างแรกนี่เล่นยากมาก เตะเบาชิบหายเลย <laughs> เตะนี่เตะจริงหรือเปล่าทำไมรู้สึกเบามากละ อย่างนี้เร็วกว่ามัดใต้เข็มขัดเนี่ย มาแล้วมา Power up ล่ำละมาเลย คือตัวเกมเนื้อเรื่องนี้มันเกี่ยวกับที่ว่าอาตีน่าเนี่ยโดน เทพแห่งปรภพลักพาตัวไปฮะซุสก็เลยปลุกศพเรามาไปกู้อาตีน่ากลับมาทั้งที่จริงๆแล้วซุสน่าจะไปเองอะทำไมต้องมาใช้เราด้วยก็ไม่รู้ แต่ก็อยากจะใช้พี่ล่ำไง ชั่ว ท่าไม้ตาย เสา โผล่มาจากไหนไม่รู้ แหกซะให้หมด เอ้า ปล่อยมาจากไหน เฮ้ยโอ้โห ได้ยินเสียงเชาะนี่คือต้องรีบหลบ โอ้ แปลงร่างเฮนชินเป็นหมาป่าเป็นยูโกเดอะวูฟ อุ้ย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  อยากเล่นใช่ไหมได้เลยโอ้ พลัง ขึ้นเตา ล้างแมปแม่ง ตาย
Welcome to your
Welcome to your doom พลังอ๋อขึ้นเตา ซูมซูม ยังไม่ตายโอเค เจอพลังยูโกเดอะวูฟ แต่ทุกครั้งที่จบด่านต้องโดนเอาพลังไปตลอดเลยน่าเบื่อ ถ้าเป็นยูโกเดอะวูฟได้ตลอดนี่คือจะโคตรเท่แต่ไม่เป็นไรไปเก็บใหม่ก็ได้ นั่นไงอาตีน่ากำลังโดนล็อกคออยู่ เราต้องรีบไปช่วยเจ้าหล่อนก่อนจะขาดอากาศหายใจตายห่า มาเลย มีแค่5ด่านฮะนี่ด่าน2ละเกมสั้นๆถ้าเล่นจริงๆก็ไม่เกิน20นาทีก็จบอะ แต่มันค่อนข้างยากไง <laughs> นี่แหละประเด็นเลย ผมมีพื้นฐานมาจากไอ้เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวล่ะไอ้ โอ้โหมึงหันมาได้ไง มีพื้นฐานมาจากไอ้ ตัวต้นตำรับอยู่ฮะแต่ว่าผมก็ไม่ชินของใหม่เท่าไหร่นะ เคยเล่นแบบต้นตำรับอยู่ แกน่ะ เฮ้ยอะไรอะไร มาใกล้ๆ เก็ต โอ้พอ power up ปุ๊บกูโดนเลย เฮ้ย รีบขยับ ลายท่าไม้ตายขั้นสูงสุด สายฟ้าแห่งสุด โอ้ยก่อนไปมันยังอุตส่าห์ทิ้งไปดอกหนึ่งทันเนาะ โอ้ยมันโดนได้ยังไง อุตส่าห์พยายามระวังแล้วNever give up ก็ไม่ได้อยากจะ give up หรอกนะเฮียแต่ว่าแม่งคือแบบศัตรูมันกวนตีนมากอ่ะ ซุดบอกอย่ายอมแพ้แต่ผมอยากจะยอมมาก มา พลังลำคันสอง ชกดักไว้แม่งเลยหมั่นไส้โอเคตัวเล่นเพิ่มแล้วก็ เห็นชิน พลังมังกรโยก เอา <laughs> มังกรโยกกูยังไม่ทันได้บินไปไหนเลยพลังสายฟ้า พลังเลเซอร์สายฟ้า มา Welcome to your doom ท่าไม้ตอยหาฝนมรกต <laughs> ตั้งชื่อท่ามันเลยกู โอ้ยไม่ทัน มา ชู หาฝนมรกต โอเคต่อไปด่าน3แล้ว พลังของข้าถูกเอาไปอีกแล้ว ชั่ว อาตีน่าโดนจับแขวนกางเขนละ แล้วก็มันไม่รู้มันต้มอะไรให้ดม <laughs> เห็นว่ามันมีถังน้ำอยู่ข้างล่าง แสดงว่าอยากให้อาตีน่าดมแต่ไม่รู้ดมอะไร ตือดึงชั่วชั่ว ปล่อยมันตายไปผมขี้เกียจไปสู้เองตอนล่างแรกนี่เราต่อยเบามากเลยฮะเฮ้ย โอเคมา ถ้าเป็นร่างนี้ก็พอใช้ได้พอใช้ได้ ต่อยดักแม่งเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบเฮ้ยทัน power up อ๋อเฮส ประเด็นคือแม่งจะคิดจะตกก็ตกเนาะ ตัวเล่นเป็น5แต่ไม่ได้ดีใจนะที่ได้ตัวเล่นเป็น5เนี่ยแม่งเสี่ยงตายมากอะ ไม่รู้ว่าศัตรูแบบมันจะเล่นมุกไหนต้องต่อยดักไว้ก่อนนะ เฮ้ยอุ้ยตายเลยแต่ไม่เป็นไร เราได้ตัวเล่นมาเยอะอยู่ถือว่าไม่เลวฮะไม่เลวไม่เลว ฮึบอุ๊ปส์ เอ้าโอเคเป็นพี่หมีละเฮนชินเฮนชินแบบไอ้ตอนแปลงร่างนี่มันไม่ให้ตั้งหลักเลยเหรอ เดี๋ยวเขาอยู่ข้างบนนี้ก่อน ไม่ไปไหนอะปลอดภัยก็อยู่ไป เห็นบอสแล้วนี่นะ มาเลย เดี๋ยวจะพาทำท่าโกงอะร่างหมีนี่เก่งนะผมบอกเลย Welcome to you Doom <laughs> นี่คือท่าโหด ตอนหมีมันกิ้งอ่ะใน original โคตรโหดเลยนะผมบอกก่อนมันปัดพวก damage อะไรได้หมดเลยอ่ะ <laughs> กูยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเลยมาดิท่าไม้ตาย ยอ spinning tornado หมีเก่งนะบอกเลยเสียดายไม่ได้ใช้ร่างนี้นานเท่าไหร่ ชั่ว นี่ไงอาตีน่า สั่งนกบอกนก นกช่วยกูด้วยนก <laughs> นกบอกไงกูช่วยยังไง <laughs> นกก็แบบทำหน้าทำตาโง่ๆอยู่ โอเคด่าน4ละใกล้จะจบแล้วแหละฮะ มีแค่5ด่าน เราเหลือตัวเล่นเยอะอยู่ถือว่าทำได้ดีอะ อุบชั่ว แม่งพวกมันเก่ง โอ้ย ไอ้สัตว์เตะไม่ถึง ต้องชกแล้วรีบออกอะ damage เราเบามากเฮ้ย ชั่ว ชั่ว ไอ้หมามาแล้ว ต้องไปเอาน้องหมาก่อน เออนี่ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยอะ อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้โอเค มาบินดูอยู่ได้ อุบชุบ พลัง สายฟ้า ล่างพี่โตโคตรล่ำมาแล้วจ้า <laughs> ต่อยกากอยทีเดียวตายได้เลยตอนแรกต้องใช้2หมัดนะ ถ้าเป็นล่างแบบอุ้ยถ้าเป็นล่างไม่มีบัฟนี่น่าจะใช้หลายหมัดอยู่ ชั่ว โอ้ผมก็หลบทันนี่นะทำไมมันหลบไม่ทันล่ะไม่เป็นไร แปลงร่างเป็นหน้ากากเสือเฮนชิน ยิงดักไว้เลย SP เต็มได้ตัวเล่นด้วยโอเค อะไรล่ะ อันนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวพาทำสูตรโกงไว้กับพี่หมีอะ นี่เนี่ย พลัง ขึ้นเตา หลายลูก ว้าว เอาหลบไม่ทันอุตส่าห์เตรียมใจไว้หลบแล้วนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ปล่อยกู้ ว้าวพลังหน้ากากเสือ เป็นไง ชั่ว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 ปล่อยมั่ว พลังหน้ากากเสือช่วยคุณได้ โอเคด่านสุดท้ายละด่านถัดไป ฮ่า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  ขำไปเถอะ นั่นไงบอกแล้วว่านกมันช่วยไม่ได้อะ โดนจับต้มแน่นอน แปลงร่างเป็นนกทำไมในเมื่อนกมันช่วยอะไรไม่ได้ หรือไม่งั้นก็คืออาตีน่าถูกสาปเป็นนกอะฮะ <laughs> ไม่ได้ขอให้นกไปช่วยหรอก อุ้ยก่อนเกือบต่อยไม่ทันนะ โอ้นี่ไงผลของการต่อยไม่ทันอย่าไปยืนเล่นเลยแต่ประเด็นคือพอเราโดนแตะตัวแล้วเราขยับไม่ได้ฮะเราเหมือนกับติดตันน่ะถึงมันจะไม่ได้เจ็บตัวก็เหอะจนกระทั่งศัตรูมันออกท่า โอ้โหแย่ละ มิโนทอร์ มันไวมาก Power up มาจากไหนไม่รู้แต่ไปตาย อย่าให้ตูกายล่างนะถ้ากูกายล่างเนี่ยพวกมึงสู้ไม่ได้แน่นอนเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว ตายละ power up ล่างล่ำมาแล้วจ้า อะไรเนี่ย โอ้ต้องต่อยให้มันได้นี่ก่อนเนาะ เสียใจด้วย เฮ้ยมาแล้ว โอ้ยล่างหมาป่าไอ้จิ้งหมาป่ายูโกมาแล้วมึงโอ้ยไอ้สัตว์ บอกว่ายูโกยูโกยูโก อะไรอีกแล้วนั่นน่ะ มีตัวตามหลังมาฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาดิมาดิตัวเล่น5ตัวเลย โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูยังไม่ทันตั้งหลัก พลังคือเต่า เฮ้ย พลัง คือเต่า เยอะ ต้องปล่อยสกัดก่อน แหกไปซะ เฮ้ยโอ้เห็นนะเห็นนะ เอาดันโดนแต่ไม่เป็นไรตัวเล่นเราเยอะฮะเราเก็บมาเยอะ Never give up อย่า พลังคือเต่า โอ้ยไอสัตว์โดนอีกแล้ว เสียใจทางนี้อยู่ทางนี้เว้ย อย่าพลังคือเต่าอีกดอกหนึ่งถึกนักใช่ไหม ถึกนักใช่ไหม ถึงกับหายตัวเลย โอ้เสียงชัดเจน โอ้ พลัง ขึ้นเตา ปล่อยแต่ขึ้นเตาเนี่ยแหละจะปล่อยจนกว่าพวกมึงจะตายบอกเลย อีกรอบนึง <laughs> บอกเลยว่าร่างหมาป่านี่โคตรโกงเก็บเกรด SP ได้แบบโคตรไว เอาไปเลยพลังขึ้นเตา สุดยอดของพลังของว่าสุดยอด ไม่โดน แล้วก็เอาไปอีกพลังขึ้นเตา สะใจไหมฮ่าฮ่าฮ่าเน่าในครับเน่าใน เน่าในอยู่แล้ว เรียบร้อยแบบ Welcome to your doom นั่นไงอาตีน่ากลายเป็นนกอะ แล้วก็บินไปบินมาแบบงงๆแบบอะไรวะ เฮ้ยลงมา ลงมาลงมา จะไปบินเล่นข้างบนทำไม ว่าแล้วเชียร์ว่าโดนสาปเป็นนกฮะตอนแรกก็นึกว่าแม่งขอให้นกไปช่วยไม่ใช่ โอ้โหพี่หมาป่า กับอาตีน่า ยังไง Altered Beast Fan Game ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณ ที่สามารถเล่นเกมนี้จบลงได้ โปรเจกต์นี้ได้รับการพัฒนาโดย ลูคัสโจโกส ที่เอาไอตัว Original Version เนี่ยมาทำการรังสรรค์ใหม่ ในฐานะของ Altered Beast Fan Game ตามนี้ฮะ ไอ้ร่างนี้ถ้าหากว่าใช้ร่างนี้แม่งไม่จบแน่ๆที่เราชนะนี่เพราะว่าร่างสัตว์เลยนะ ต้องแบบร่างเฮนชินต้องเฮนชินเท่านั้นพูดตามผมเฮนชินเฮนชินอย่างเดียว โอเคก็ นี่แหละเป็นโปรเจกต์สั้นๆจบไปแล้วถ้าหากว่าอยากเล่นก็ไปเอาลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างแล้วก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นหรือว่า ถ้าไม่โหลดมาเล่นก็สามารถที่จะเล่นในเว็บไซต์เขาได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวเกมมันมีแบบเป็นคล้ายๆแฟลชให้เล่นอยู่แต่มันไม่ใช่แฟลชหรอก ตามนั้นเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ